พี่เชษฐ์ครับ เจ้าเสือใหญ่เห็นว่าเจอตัวใหญ่มากอาคีฟมีวิธีรับมือยังไงบ้างฮะ
ก็ต่อยตามรูปแบบของเรานะครับที่เคยชกมา
อืม อืมอืมอืม
นะครับ ก็ ก็มั่นใจนะเพราะเราก็เจอมวยตัวใหญ่ๆมา
อืม ครับ
ตลอด ระยะเวลาตั้งแต่ไฟต์แรกจนถึงปัจจุบันนะครับ
อืม
ที่รู้สึกว่า ตัวใกล้เคียงสุดก็ มี
เสือเล็ก
สุริยะเล็กนะครับ นอกนั้นก็ อาจจะตัวไม่สูงมากอย่างภูริศอะไรเงี้ยแต่ก็หนา
อืม อ่า
หนามากนะครับนั้นก็
ครับ
ส่วน ฮาคิปเนี่ยบางทีก็ดู คือดูตามรูปนะครับ
อืม
ผมก็ไม่ได้เห็นตัวจริงน้องเขาอะนะฮะก็คิดว่าน่าจะอยู่ในระดับของ เพชรสุขุมวิท
อืม
ก้องธรณีนะครับผมคิดว่า
อืม
น่าจะเหลื่อมกว่าชุดนี้นิดเดียว
ครับ
นะเพราะเวลาระยะเวลาในการชกเนี่ยก็เหลือไม่นานแล้ว
อืม
การควบคุมน้ำหนักการ ลดเยอะเพื่อจะมาทำในรุ่นนี้เนี่ย ก็ ก็น่าก็น่าคิดนะครับ
อืม
ถ้าเกิดทำได้ ก็ถือว่า ก็ก็เก่งนะครับแล้วก็
อืม
แต่ทำได้แล้วถ้าเกิดอยู่ในสภาพของการฟื้นตัวของร่างกายเนี่ย ผมก็มองว่าก็ไม่แน่ก็อาจจะเป็นโอกาสจังหวะของเรา
อาจจะทำเหนื่อยอย่างนี้เหรอ
อ่าใช่
อ
ผมผมมืองนะผมมอง
ม อืมอืมอืม
นะครับเพราะว่า บางที ลดเยอะไปหรือว่าอาจจะทำสบายก็ได้ก็ก็ก็ตรงนั้นก็
ครับ อืม
ก็ก็อาจเป็นไม่ได้นะครับแต่ก็
ครับ
พูดง่ายว่าเราก็ต้องใช้ รูปร่างปราดเปรียวเราให้ให้ได้เปรียบ
อืม อืม
แค่นั้นเองนะครับ
คิดว่าความเร็วความหลากหลายของอาวุธคือจุดได้เปรียบของเจ้าเสือใหญ่
อ่าถูกต้องครับถ้าเกิดผมดูในสามสี่ฟอร์มของเขานะครับ ผมดูในสามสี่ฟอร์มของเขาเนี่ยกับของเจ้าเสือใหญ่เนี่ย ผมมองว่า ตอนเจอพึ่งหลวงหรือไฟต์ก่อนๆเนี่ยสี่ไฟต์เนี่ยผมก็มองว่ายัง
อืม
ถ้าเกิด เปรียบเทียบกับในชุดที่เราเจอหรือเจอปะทะกันมาเนี่ยนะครับผมว่า
อืม
ผมมั่นใจว่าเราน่าจะ น่าจะชนะได้นะครับเพราะ
อืมอืมอืม
ในช่วงวินาทีวิกฤตหรือความกดดันเนี่ยในวันนั้นที่เจอกับพึ่งหลวงเนี่ยมันเหมือนเขาก็ค่อนข้างที่จะ พอโดนแล้วก็ค่อนข้างจะแกว่ง
อืม อืมอืม
นะครับดังนั้นก็ ก็มาแลกกันมาซัดกันเลย
อืม
นะครับเออก็ว่ากันไปนะครับเพราะอย่างของเราเราก็ปะทะเบอร์ใหญ่ๆมาหมดแล้ว
อืม
ก็ไม่ได้มีอะไรในเรื่องของ กระดูกมวยนะครับแล้วก็ประสบการณ์บนเวทีนะครับแต่ส่วนของอาคีฟเนี่ยที่เห็น
อืม
ย้อนหลังดูคลิปนะครับก็ถือว่าก็เป็น เด็กฟอร์มสดขึ้นมานะครับแต่
อืม
เบียดไปเบียดมาจังหวะการโดนจังหวะ ก็ทำให้เราเห็นช่องก็ค่อนข้างเยอะนะครับ
อืมอ่ะ
ก็ ก็ก็ต้องต้องว่ากันไปครับ
อ่านี่ประมาณนี้